ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟน frennicha นะคะ ทริปนี้นะคะ เฟนกับพี่กันจะพาทุกคนไปเที่ยวเบลเยียมจ้า แต่จะบอกว่าทริปนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนค่ะทุกคน เรามากับบ้านพี่กันทั้งครอบครัว ทริปนี้นะคะเป็นทริปการเที่ยวต่างประเทศกับบ้านแฟนเป็นครั้งแรกเลยทุกคน จะสนุกแค่ไหนนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เบลเยียมแล้วก็กำลังจะนั่งรถไฟไปที่ริว
เมืองริวส์นะคะ ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสี่ของฝรั่งเศสเลย แล้วก็มีชายแดนติดกับประเทศเบลเยียม
คือหลักๆทริปนี้เราจะไปเบลเยียมกันแต่เห็นว่าแบบเหมือนเช็คอินโรงแรมได้ตอนสี่โมงเย็นเนาะก็เลยเออไม่รู้จะทำอะไรก็เลยนั่งรถไฟมาเพราะว่ามันแบบใกล้ๆ
เอกลักษณ์ที่สวยงามและโดดเด่นของเมืองริวส์ก็คือบ้านเรือนแบบเก่าหรือว่าโบสถ์ที่มีการตกแต่งอย่างสวยงาม รวมถึงสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณสถาน
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเส้นช้อปปิ้งของเขานะคะทั้งสองฝั่งก็จะมีแบบร้านขายต่างๆสุดหล่อคนนั้นน่ะ สุดหล่อ สุดหล่อ สุดหล่อ
อาหาร
<laughs> หล่อคู่ค่ะหล่อคู่เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปกินเครปกันนะคะคือเจ๊เกลบอกว่าเครปที่เนี่ยอร่อยมากแล้วตรงที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือ main square นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบจุดศูนย์กลางของเมืองแล้วคนเขาก็จะมารวบรวมกันอยู่แถวนี้ตรงนี้ก็จะมีพวกร้านอาหารมีคาเฟ่ต่างๆ
ใหญ่
เยอะมากทุกคนเครปคนละจานกันไปเลย เมื่อกี้เราเดินผ่านร้านนี้นะคะแล้วเราก็บอกแม่ว่าแม่ลูกชุบแต่จริงๆแล้วมันคือมัสเปนเขาบอกว่ามันเป็นแบบว่าแอลมอนด์บดผสมกับน้ำตาล
ฮ่า โดนเขาแล้ว
เหมือนลิปสติกแบบไม่ได้อะ ทุกคนคือมันแบบไม่ได้เลยอะรสชาติเหมือนเทียนแล้วก็มีความเหมือนลิปสติกเก่าแล้วก็แบบมีความเหมือนแป้งมันถูอะ หวานเจี๊ยบเลยแต่อันนี้เป็นขนมที่เขาจะให้เวลาแบบมีเทศกาลต่างๆก็จะเป็นแบบเหมือน feel ลูกชุบบ้านเราอะแต่ว่ารสชาติคือไม่ได้ไม่ใช่ ตรงนี้ที่เราอยู่นะคะจะเป็นตลาดหนังสือเก่าทุกคนหนังสือเยอะมาก ไหนคะหนังสืออะไรเอ่ย โอ้ยหน้าตายิ้มมีความสุขเลย อ๋อเป็นหนังสือพิมพ์
นะ ราคาไม่ธรรมดานะเธอ
ใช่ นี่อืมมากกว่าร้อยปีใช่
เป็นของเก่า ใครที่ชอบอ่านหนังสือก็คือมาที่นี่ได้นะคะแบบหนังสือเก่าๆไปเยอะมากตั้งแต่แบบหลายร้อยปีหนังสือพงหนังสือพิมพ์ก็มีแต่ส่วนตัวแล้วเราอ่านไม่ออก <laughs> ก็มาถ่ายรูปเฉยๆเดี๋ยวเราจะมาลองขนมร้านนี้นะคะก็คือเป็นขนมที่ดังที่เมืองนี้
ขนมอันนี้นะคะจะเป็นขนมโบราณคลาสสิกนะคะ เบสหลักๆของเขาเนี่ยจะเป็นเมอแรงและร้านนี้นะคะก็อ่านออกเสียงว่า
Merveilleux.
แม็กวิจู
เออได้
ไหนลองดิ
แม็กแวลู
ไม่แขวนรู้ได้มาแล้วนะคะทุกคนขนมจากร้าน Mac Viju มันจะเป็นแบบเหมือนเมอแรงน่ารักอ่ะอันเล็กนิดเดียวเองสั่งมาสองรสนะคะเป็นรส hazelnut กับช็อกโกแลตอุ้ยน่ากินอยู่นะ
เท่าไหร่
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูราคาเลยอะอันนี้จะเป็นแบบ hazelnut แล้วก็เป็นถั่ว อืม เหมือนเฟอเรโรอ่ะ อันนี้เป็นขนมที่ร้านเนี่ยเขาเป็นคนแบบคิดค้นเอง เป็นเหมือนเจ้า original เมื่อกี้เป็นถามว่า Mac View เนี่ยคือชื่อร้านหรือว่าชื่อขนม สรุปคือเป็นทั้งชื่อร้านแล้วก็ชื่อขนมเลย ใครที่มาก็คือสามารถมาลองได้นะคะ แต่เมืองนี้ดูแล้วเหมือนจะแบบไม่ค่อยมีอะไรให้ช็อปเท่าไหร่อ่ะทุกคน พวกร้านแบรนด์เนมอะไรเงี้ยจะไม่มี ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนพวกแบบแบรนด์ local มากกว่า
และอย่างที่บอกนะคะทุกคนทริปนี้เนี่ยเป็นทริปครอบครัวหลังจากกลับมาจากรีลส์นะคะ เราก็มาเจอกับครอบครัวของพี่ซิโมนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเฟนก็ได้แต่นั่งฟังเขาอย่างเงียบๆ
สวัสดีวันที่สองที่เบลเยียมนะคะทุกคนเช้านี้สดใสเพราะว่าเราได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่มเมื่อวานยังแบบมีความมึนงงแล้วก็อื่นๆอยู่คือที่เรามาเบลเยียมรอบนี้เรามางานแต่งของพี่สาวพี่กันนะคะที่เบลเยียมคือจริงๆเขาแต่งที่ไทยไปแล้วแล้วก็บินมาจัดที่นี่ด้วยทริปนี้ก็เลยจะเป็นทริปแบบ Family Family อะเราคือส่วนหนึ่งของ Family แล้วใช่ไหมพี่กัน เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะ
ส่วนหนึ่ง ส่วนเดียวเท่านั้น
ส่วนใหญ่
ส่วนเล็กๆ
ส่วนใหญ่ ของครอบครัวเป็นจ่าสุพัฒนานันท์สตาร์ทวันกันด้วยกาแฟก่อนนะจ๊ะ อันนี้เราสั่งเป็นเหมือนแบบกาแฟแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตอร่อยดีนะที่นี่มาก็ต้องกินช็อกโกแลตวันนี้อากาศดีท้องฟ้าแบบ เปิดสวยมากนะ แต่ร้อนไหม เฮ้ย ทุกคนดูท้องฟ้าดิเปิดแล้วแบบสวยมาก ตอนนี้นะคะเราก็มากินข้าวกันที่ร้านที่ชื่อว่าโมโมร้านแบบน่ารักมากตรงข้างนอกก็คือแบบ เป็นแบบสีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอากาศก็คือร้อนสุดๆขอแค่ไปถ่ายคอนเทนต์ด้านหน้าพอแล้วก็เข้ามากินข้างใน
สรุปน้องเฟรนกลับไปคนไทยมา
คนไทยตรงอาแตกๆคือเมืองนี้มันจะเป็นแบบเมืองเล็กๆที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาไหมพี่ซิโมน
มาเมืองนี้ ไม่มีหรอก
เนาะน้อย
ลืมบอกไปเลยนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ Kortrigk ประเทศเบลเยียม ที่นี่นะคะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่เพราะว่าเวลาที่ใครมาเบลเยียมก็จะไป brussel ซึ่งเป็นเมืองหลวง แต่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากมาเที่ยวพักผ่อน slow life นะคะ ที่ Kortrigk เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมืองที่เหมาะมากๆ
ข้างหลังเราตรงนี้นะคะก็คือเหมือนจะเป็นแม่น้ำแล้วก็เป็นแบบสะพานยาวทั้งเส้นเลยแล้วก็จะไปถึงทะเลนะคะเป็นว่ามุมเนี้ยเป็นมุมที่แบบควรมามันน่ารักมาก ตอนนี้นะคะเราก็มากินร้านอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือน signature ของเบลเยียมชื่อว่าฟรีจูนะคะ มันจะเป็นแบบร้านที่ขายของทอดเยอะๆเฟยคิดว่าน่าจะเป็นเหมือน feel แบบอาหารตามสั่งบ้านเรา มันจะมีของทอดให้เลือกแบบเยอะมาก ร้านนี้น่าจะโด่งดัง เพราะว่ามีรูปแปะเต็มเลย อาจจะเป็นแบบดาราหรือว่าบุคคลมีชื่อเสียง คือเหมือนเขาบอกว่าที่เนี่ยจะไม่ค่อยมีแบบพวก เค เอฟ ซี McDonald's เพราะว่าคนเขาไม่กินกันทุกคนเขาจะมากินแบบฟรีจู ซึ่งมันจะมีแบบหลายร้านมากๆ ก็สามารถแบบเลือกตามที่ตัวเองชอบได้เลย
ลองบรูโน่อันนี้ ที่เขาเรียกว่า French fries แต่คนเบลเยียมเป็นคนคิดอันนี้
อ่า
เพราะว่า
อัดไว้แล้ว
เพราะว่าคน
เคลม
คนอะคนก็ที่นี่เขาก็พูดภาษาฝรั่งเศสกันในภาคใต้ของเบลเยียม แล้วคนอเมริกาเข้ามาที่นี่ตอนช่วงสงครามโลกที่สองแต่เขาได้ยินคนพูดภาษาฝรั่งเศส
อือหือ
แล้วก็เขาก็ทำอันนี้ เขาก็เลยเรียกว่า French fries แต่จริงๆมันคือคนเบลเยียมที่คิดอันนี้ใช่
มันคือคนเบลเยียมอ่า
ซึ่งของแท้จริงอยู่ที่นี่ต้องกินที่นี่
เออของแท้จริงต้องกินที่นี่
อันนี้อร่อยที่สุดในโลก
อร่อยที่สุดในโลกด้วย
ใช่
อันนี้ก็คือต่อหนึ่งเสิร์ฟนะคะ คนที่นี่หนึ่งคนกินเท่านี้เลย เยอะมากโคตรใหญ่
อันนี้ถือว่ายังน้อยนะ ดูนู่น
จะบอกว่าแตกต่างมันแบบ ไม่เหมือนที่เคยกินมันมีความแบบกรอบ แล้วก็บอกไม่ถูกอร่อย
Sunlight on the bed sheet.
สวัสดีวันที่เท่าไหร่ครับ คุณกัน
ที่สั่ง
วันนี้เรามากินอะไรกันคะ
ไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้าง
<laughs> วันนี้แม่ลูกแต่งตัวคุมโทนนะคะ พี่กัน <laughs> ทริปนี้ไม่ต้อง ห่วงนะคะ
Your eyes looking heavy.
ทุกคนล้วนชอบทำคอนเทนต์
Shit shows on the telly.
ทั้งนั้น camera is first วันนี้ก็คือจะเป็นวันที่จัดงานแล้วนะคะ ทุกคนตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ใช่ เขาแค่กินข้าวกันเฉยๆ ไม่มีงาน
แล้วเดี๋ยววันนี้เราต้องไปเจอกับญาติพี่ซิโมนนะคะสามสิบคนเฟนก็จะนั่งเงียบๆหน่อยเพราะว่าเขาคุยภาษาอังกฤษกันเราก็จะแบบ
หัดเรียนรู้ไว้นะ
เขินๆ
ภาษาดัช
ภาษาดัชเหรอ
เดี๋ยวสอน
เฮ้ย ไหนยังขอสักประโยคดิ
<laughs>
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบปาร์ตี้เล็กๆ เขาก็มากินข้าวกัน คืองานที่เนี่ยเขาก็จะแบบไม่ได้มีพิธีอะไรมาก ทุกคนเหมือนคนแค่แบบมาจอยมาพูดคุยกันมันก็ชิลๆ คือถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเรามันจะมีพิธีการนู่นนี่นั่นใช่ป่ะ แต่อันนี้ก็คือแบบไม่มีเลยทุกคนปล่อยใจจอยๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะนั่งรถไฟไป gent กันทุกคน จะนั่งจากนี่ไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เมื่อวานก็คือไปงานแต่งของเจมาใช่ป่ะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเกรงใจเขาแล้วก็วัฒนธรรมของเขาอะไม่เหมือนกับเราคือเขาจะแบบไม่ได้ถ่ายรูปอะไรกันเยอะไม่ได้แบบทำคอนเทนต์นะนึกออกปะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เมือง gent นะ ซึ่งเมืองนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่ใครที่มาเบลเยียมอ่ะควรที่จะมาเพราะว่าเดินทางง่ายนะคะ แล้วก็มีพวกสถาปัตยกรรมต่างๆที่สวย แล้วก็แลนด์มาร์กก็คือจะเป็นจุดตรงนี้เลยทุกคนที่จะเป็นแบบว่าสะพานแล้วก็มีอาคารก่อสร้างอยู่สองฝั่ง แล้วเมืองเนี้ยทุกคนมาก็จะเห็นว่าแบบมีวัยรุ่นเยอะมากๆ เพราะว่าเขาเป็นเมืองที่มีมหาลัยที่แบบโด่งดังนะคะ นักศึกษาก็คือเยอะมาก ต่างจากเมืองตอนแรกที่เราไปก็จะแบบมีความเงียบสงบหน่อยๆ แอบปรับตัวไม่ทันนิดนึง เพิ่งเห็นผู้คนตั้งแต่มา มาเบลเยียมก็ต้องกินวาฟเฟิลนะคะ อันนี้เรียกว่า Liège waffle มันจะเป็นเหมือนแบบวาฟเฟิลที่ใส่ยีสต์ ถ้าเกิดว่าเป็นวาฟเฟิลที่บ้านเรา มันก็จะเป็นแบบแป้งนมไข่ใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเหมือน dough มันก็จะมีความแบบหนึบๆกว่าเนาะเจ๊เนาะ
อืม แล้วก็สิ่งสำคัญเขาใส่ไอ้นี่ pearl sugar มันจะเป็นแบบ
น้ำตาล
น้ำตาลเป็นก้อนๆที่บ้านเราไม่มี
เออ เห็นไหมว้าว
เออ แล้วมันจะซึมอยู่ในเนี้ย เออ
เวลากัดไปมันก็จะแบบกรอบๆตรงข้างนอกอร่อย ใครมาคือควร นี่นะคะทุกคนเรียกว่า oliebol
Oliebol แปลว่าลูกน้ำมัน
ในนี้ก็จะมีแต่น้ำมัน
ไม่ใช่ เป็นโดนัททอดนั่นเอง
เดี๋ยวเราจะมาลองขนมที่มีแค่เมือง gent นะคะ ชื่อว่าคิวประดง มันจะเป็นแบบเป็นสีๆอ่ะน่ารักดี แต่คิดว่าเหมือนเคยเห็นรีวิวมาแล้วว่ามันมันไม่ค่อยเลิศแต่ว่าก็คอนเทนต์นิดนึงเนาะลองซะหน่อย อันนี้นะคะก็คือจะเป็นรส original อืม มันเหมือนแบบ บอกไม่ถูกอะแต่มันไม่แย่นะ มันก็โอเคอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแบบกินไปทำไมอะมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้น เป็นไงคะแม่อร่อยไหมคะ
บัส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  แม่บัส
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็วาร์ปกันมาที่ตลาดน้อย ใช่ปะ
ใช่
ไม่ใช่ ที่นี่เป็น Graffiti Street นะคะ คือถ้าเกิดว่าเป็นที่เมืองอื่นอ่ะ มันจะแบบผิดกฎหมายเนาะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาก็เหมือนเป็นเปิด space ให้คนมาทำเป็นกราฟฟิตี้ต่างๆ ก็มาถ่ายรูปกันได้ feel แบบหาดใหญ่
ไม่เหมือนไม่เหมือน
วัดสงขลาตลาดน้อย ตลาดพลู ตอนนี้นะคะ เราก็มาแวะกันที่ร้านช็อกโกแลตที่แบบยิ่งใหญ่มาก มีให้เลือกแบบเยอะมาก ถูกใจคุณคนนี้ใช่ไหม
อ่า เยอะมาก ประมาณสามสิบกว่าชนิด
ใครที่ชอบกินช็อกโกแลตมาที่นี่ก็คือจะ happy เพราะว่ามีร้านช็อกโกแลตเยอะมากๆนะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราจะไปดู castle กันนะคะ ก็คือเป็นเหมือนแบบว่าวังวะเป็น feel วังปราสาทอะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่นะคะก็คือปราสาทแห่งท่านเคานต์โดยมีท่านเคานต์ฟิลิปแห่งอัลคาร์นะคะเป็นผู้ริเริ่มก่อสร้าง และเขานะคะได้ใช้ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัย รวมถึงใช้เป็นที่ทำการทางการเมือง
อันนี้ก็คือเป็นห้องทรมานนะคะ ดูดิ น่ากลัวโคตร จับพี่กันยัดใส่เข้าไปในนี้ได้แล้วฟังไม่ออกฟังไม่ออกฟังไม่ออก นี่คืออัจฉริยะที่แท้ ใช้ Google Translate ในการแปลอีกรอบหนึ่ง ทีมนี้ไม่เอาอะไรแล้ว ไม่ฟังแล้ว ไม่ฟังแล้ว ถ่ายรูปแล้ว สิ่งที่เราได้จากการมาปราสาทนี้คืออะไรบ้าง
คือง่วงนอน
และนี่ก็คือที่นอนของเราในค่ำคืนนี้นะคะ น่ารักเลย ข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นวิวระเบียง เฮ้ยโรงแรมดีมาก น่ารักโคตร แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือ ห้องน้ำไม่มีอะไรปิดเลยจ้า เป็นแบบโล่งโจ้งแบบนี้เลย ห้องน้ำก็คือจะมีความแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย ซึ่งตอนนี้ชีการรู้สึกว่าแบบรับไม่ไหวกลัวว่าเฟนจะแบบแอบดูก็เลยกำลังจะไปดูอีกห้องนึงเผื่อว่าจะขอสลับ ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ออกมาจากโรงแรมแล้วทุกคนเมื่อกี้แอบไปถอดคอนแทคเลนส์มาด้วยเพราะว่าตาแห้งไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนชุดด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกิน ribs กันค่ะทุกคนก็คือจะเป็นแบบซี่โครงหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นร้านดังนะ ทุกคนดูความแบบชิ้นใหญ่มาก แล้วร้านนี้คือเป็นบุฟเฟ่ทุกคนหัวละประมาณเก้าร้อย สภาพ เยอะมากคุ้มแล้วมื้อนี้
หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็มาแวะลองกินเครื่องดื่มที่ชื่อว่าเจนีวาค่ะทุกคน อันนี้นะคะเขาจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีส่วนผสมของพวกผลไม้ต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่าปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
จิบๆนะน้องนะอย่าทำซ่านะ มันเมานะจ๊ะน่าเดี๋ยวเราจะมาลอง
ป้าลองดู
อันไหนได้อะอันไหนแอปเปิลนะคะ
ไม่มีแอปเปิล
เหรอ
อันนี้ส้มส้มเลือด
ส้มเลือดส้มเลือดส้มเลือด
วานิลาอร่อยกินง่าย
เฮ้ยยา
คะ
อันนี้อร่อย
อันนี้เหมือนยาสีม่วงนะชนชนชนพี่ซิมอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดี
ฮะ
ชอบมาก
เข้มนะนี่ก็คือแก้วแรกในทริปนี้นะคะ คนอื่นก็คือเมาสะบัดเป็นอันนี้แก้วแรกในทริปใช่คนอื่นเมาสะบัดอันนี้ของเป็นแก้วแรก
และใครที่มาเกณฑ์นะคะ ห้ามพลาดเลยกับการมานั่งชิลแล้วก็ถ่ายรูปที่ตรงสะพานอันนี้
ถ่าย YouTube ดิ
เอ่อก็เพราะว่าตอนเนี้ยยูทูบเบอร์ของที่เราจะถ่ายอ่ะ
แต่เราก็ต้องอยู่ในเฟรมเหมือน
อ่ะยูทูบเบอร์ของเราที่จะถ่าย เราจะถ่ายซ้อนถ่าย
ตอนนี้ไม่เห็นใครแล้ว ยังไงคะ
เราเราจะถ่ายซ้อนถ่ายให้ เราจะเป็นพิธีกรภาคสนามชั่วคราว
แล้วไงเราทำอะไร
Frennicha ของเรานั่นเอง
ใช่ Frennicha
ทำงานยังไง
ทำงานยังไง
ดูนะทุกคน
เบื้องนี้เป็นหนุ่มเบื้องหลัง
อันนี้ดูดิ
เรียกได้ว่าตากล้องส่วนตัว
คนอื่นไม่ทำงานกันแล้ว
สี่ทุ่มคนอื่นไม่ทำงานกันแล้วแต่แต่ Frennicha ของเราทุ่มให้กับแฟนคลับมากแค่ไหนเอา
ไม่หยุดเลย
นี่ หนุ่มน้อย ช่างภาพส่วนตัวเอ้ยสายหน้าสายหน้า คือไม่ได้ไม่อยากถ่ายนะแต่อยากกินเบียร์
พี่กันมานั่ง ไม่พี่กันมานั่งก่อน เฟนไม่ได้เป็นคนเรื่องเยอะค่ะ เป็นเรื่องนิดเดียว
<laughs> แต่
แต่คนนี้เรื่องเยอะ
เอ้ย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 ปากห้ามญาติมาแล้ว นอกจากจะเป็นบล็อกเกอร์เองแล้วยังเป็นช่างภาพเองด้วย
หลังจากรับชมความวุ่นวายกันไปแล้วนะคะ เราก็มาชมภาพบรรยากาศสวยๆกันบ้างดีกว่า
ฟ้ามืดแล้วทุกคนสวยโคตร สวัสดีค่ะทุกคนวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Bruges นะคะ ก็ไม่ได้ไกลจากเมืองก่อนหน้านี้ที่เราไปมากอะนั่งรถไฟมาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ซึ่งเมืองนี้นะคะก็จะมีเป็นเหมือนแบบแม่น้ำแล้วก็ใครที่มาก็จะต้องแบบไปร่องเรือต่างๆ
Yeah.
ที่นี่มีรถม้าด้วยนี่ พอได้มาที่นี่จริงๆก็รู้สึกว่าเขาใหญ่เราก็ทำได้ดีไม่แพ้เขา เขาบอกว่าตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบสี่ นะคะ เมืองนี้เนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางของยุโรปเลย เพราะว่าอย่างที่เฟนบอกไปทุกคนคือเขาเป็นเมืองที่เหมือนมีแบบแม่น้ำมีทะเลล้อมรอบอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็มาสั่งวาฟเฟิลที่แบบ
สวยอ่ะ
เคลือบช็อกโกแลตแบบนี้ ว้าว
อุ้ยกินเลย
ไม่จืดดีกว่า
หนึ่งคำ
เออเออเออเข้าใจเพราะว่าอเมริกามันจะขาวขาวมันจะ
อืม ช็อกโกแลตฉ่ำมาก
<laughs> ฟันดำมาก
ตรงนี้ที่เราเดินอยู่นะคะ ก็เหมือนจะเป็นเหมือนแบบ shopping street เนาะสองฝั่งข้างทางก็จะมีแบบพวกร้านขายเสื้อผ้าขายของมีวาฟเฟิลมีเบียร์แล้วก็แบบร้านขายชา เมืองนี้บ้านเมืองเขาสวยมาก หรูหรา สมถาเหมาะกับคนอย่างเรา ทุกคนจะเห็นว่าบ้านที่เนี่ยมันจะมีความแบบยิ่งใหญ่อลังการใช่ปะเพราะเมืองเนี้ยพอเป็นศูนย์กลางของยุโรปใช่ปะเขาก็มีความแบบร่ำรวย แล้วก็มีเงินในการสร้างต่างๆออกมา เฮ้ยเดินตัดหน้ากล้องทำไมอะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนเบลเยียมเราก็จะได้มาอยู่ที่เมืองนี้ เพราะว่าเราจะเป็นคนที่ร่ำรวย
เราอาจจะเป็นขอทานนี่นี่ก็ได้
<laughs> หาทานที่นี่เหรอ ตรงนี้เขาจะมีเป็นเหมือนตลาดขายของเก่าด้วยทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะไปต่อแถวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเรือกันหนึ่งใบนะคะ สิบสองยูโรในการขึ้นเรือ สภาพตอนนี้นะคะ ร้อนมาก ไม่ต่างจากไทย ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเรือแล้วนะคะทุกคน อากาศก็ชิลๆไม่กลัวแดด ทริปนี้จะกลัวแดดนิดนึงเพราะว่าไม่มีไม่มีสกินแคร์มา tie-in เนาะ กันแดดไม่ได้เข้า ก็เลยจะกลัวแดดนิดนึง แต่ถ้ามี แต่ถ้าเกิดว่ามีกันแดดเข้าก็จะแบบ ไม่กลัวแดด
Vrouwenkerk in gebouwd tussen dertien zesentien. honderdtwintig meter hoog en gebouwd in baksteen.
อันนี้เรือก็จะพาเราล่องไปรอบๆนะคะ แล้วก็จะแบบพาทัวร์บอกเราว่า เอ้ย อันนี้คืออะไรอะไร
เบียร์
C'est là le béguinage, le béguinage, un vieux couvent fondé en mille deux cent quarante, between thirteenth and sixteenth century, and inside.
นี่ ฝั่งซ้ายมือนี้จะเป็น โรงเบียร์นะคะ กลิ่นคือแบบลอยมา เลยอะ อุ้ยน่ารัก เฟนชอบเมืองนี้ เมืองนี้บ้านเมืองเขาน่ารัก มีความแบบเป็นสีสันอะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นเรือแล้วก็มากินอาหารจีนกันก็คือทุกคนต่างโหยหาอาหารไทยอาหารเอเชีย
เอเชีย
เท่านั้น
You're thirsty.
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยไม่ได้
And this is chicken crispy with sweet and sour. I bring the sauce later, okay? Wait, ah, wait, ah.
And does it come with rice?
Oh,
It
นี่ดูคนซะก่อนแถวยาวมากเพราะแต่ไอหนุ่มนั่นนั่นมันคุ้นๆไอหนุ่มนั่นมันคุ้นๆนะ คนนั้นเขาคุ้นๆนะ มุ่งมั่นมุ่งมั่นคนเนี้ย คนนี้เราชอบ
ภาษาดัชภาษาดัชไอติมว่า
An Asian.
อะไรนะ
An Asia
เอินเอเชียพูดพร้อมกัน
An Asia S แปลว่าไอซ์ Asia แปลว่าไอซ์เล็กๆแบบ
เอาไหนคะแม่
เพลินไปค่ะ ระหว่างนั่งรอไอติม
อร่อย ทุกคนตรงนี้นะคะจะเป็นตลาดปลานะ แต่ว่าตลาดปลาเขาจะเปิดตอนเช้านะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันแบบบ่ายแล้วไง มันก็เลยขายเป็นพวกงานศิลปะต่างๆ คือตลาดปลานี่ใช้มาตั้งแต่สมัยก่อนเก่าแก่มากๆ คือตลาดปลาเขาจะมีแบบช่วงเช้าวันเสาร์
อยากไปไหน
อยากไปกินกาแฟ
เนี่ยเดี๋ยวไปกินที่บาเบีย
จะไปกินแบบ specialty coffee
ถ้าคนอื่นถามแล้วจะกินถาม
ไปไหนก็ได้ กินอะไรก็ได้
เขาถามอ่ะ
จะกิน specialty coffee เราอยู่ไหนคะ
ร้านอาหารไทยครับ
ชื่อว่าอะไรคะ
พิทยา
พิทยาพิทยาหรือพิทยา พิทยา
ทำไมไม่มองกล้องเลยคะคุณเนี้ย
จะถ่ายดีหรือไม่ไม่ให้ถ่าย
อันนี้เป็นปางมองเลย
จ้า
จะโดน
ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาจากบูชแล้วนะทุกคนแล้วก็มาแวะกินอาหารไทยกัน เพราะว่าทุกคนอยากกินอาหารไทยมากเฟนแอบไปนอนมาหน้าก็จะแบบแย่ๆหน่อย
อาหารมาแล้วนะคะทุกคน น่ากินมากจังเลย เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ เอาเอาเครื่องดื่มเครื่องดื่มก่อน เครื่องดื่มก่อน อืม เย็นพอดีแบบ ดีกว่านี้ไม่ไม่ได้เลย ลองดูลองดู อุณหภูมิมันใช่อ่ะ
สดชื่นเนาะ
จริงคุ้มราคามาก
มาลองรสชาติอาหารไทยนะคะ เป็นไงคะต้มยำคุณ ใส่หัวคือ
เปรี้ยวไม่หวานไม่เค็ม งง
เป็นยังไงบ้างครับคนไทย
ไทยงง
อร่อยไหม
ไทยงง อะไรนะ
ปรับปรุงด่วน
รู้สึกมันอยู่ที่ไทยไหม อากาศมันได้อยู่แต่อาหารมันไม่ได้
รีวิวอาหารไทยในเบลเยียมนะคะ เป็นไงคะคุณกัน ไม่เปรี้ยวไม่หวาน แต่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แค่มีข้าวก็เลิศแล้ว
ไม่ได้
ความบันเทิงยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้า เราจะพาทุกคนไปเที่ยวอัมสเตอร์ดัมแล้วก็จะไป brussel นะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเบลเยียม ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย